ดีค่ะโอ้ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนใครมาหาก็ไม่รู้ ว้าไปไหนนี่ โอ้ พี่แซมนี่ โอ้ ไปอะไรตรงนู้นน่ะ กลับมาอีก ป๊าดเบิ่งนี่ หัวเราะเลย
โอ้ยจอดท้อ
โอ้ย อ่ะตั้งคลิปแล้วอ่ะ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 แล้วจะขี่ไปมาทำไม โอ้ โอ้ย พี่ก๊อ
มาหาถึงที่เลยนะเนี่ย
อุ้ยวันนี้พี่แซมมาหาดีใจจังเลย มาหาถึงสวนเลยนะ
นี่ส่วนใครส่วนเองนี่
ไม่หวังหมก
จะมาขโมยรถไถ
นี่ อู้ไม่ได้
เออขโมยได้ไหมนี่ จะได้
ไม่ให้
จะได้
ไม่ขโมยไงเอาไปเลย
เอาไปเลย
เออ
รถพี่นี่นี่ใช่ไหม
ใช่รถพี่ เนี่ยรถพี่ ใช่
ไหนขุดเยอะไหมขุดแค่นี้เลย
ก็ขุดฝั่งนั้นเสร็จแล้วมาขุดตรงนี้ ใช่ใช่เลย
ดูผม
ดูผมอ่ะ ขี่รถมาปุ๊บยางขาดรถตกใจเลย
ฮะ
ยางรัดผม
ให้ติดก้อนให้ติดก้อน นั่นแหละ ให้น้องมิ่งขับเองเลย เนี่ย ความเก่งนะครับไม่เป็นขับเป็นไหม
ทำไม่เป็น
เป็น ความ
ยี่
วันนั้นยังเห็นขับอยู่เลย
เออจะมาขโมยรถไถเออ
แกมาตั้งแต่วันไหน
แกมา เมื่อสามวันมาสามวัน
สามวัน เราเรียนเสร็จแล้วนี่
ก็แกปิดเทอมหรือเปล่าแกทำอะไรหรอแกก็มา ไม่รู้
ไม่รู้ คิดถึงกันเนาะ
เหงื่อ
เออมาหาเลยไม่ได้มาทำอะไรหรอก
คิดถึงเรื่องจะมาเอารถไถอื่นนะ
ไม่ใช่ มามาหาจริงๆพูดอะไรไม่เชื่อ
ฮิฮิ เอากินซิ นี่
อย่าว่าจังสั้น
จะบอกเจ้าสั้น
ไปขับรถไถให้นู่นหน่อยไป
อี วันนี้มาหาถึงที่แล้วไอ้
เห็นบ่นว่าคิดถึงนอนเลยมาหานอน
ใครบ่น ใครบ่น
คิดไปเอง
อุ้ย
คิดไปเอง
อื
ไปเลี้ยงข้าวปะ
ม ฮะ
เลี้ยงข้าว
ใครเลี้ยง
พี่เลี้ยง
อืม
จริงๆไปกินบ้านพี่เลย เลี้ยงข้าวอยู่บ้านพี่
อุ้ย เกรงใจเกรงใจไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ไม่ถอดหมวกออกอะ ถอดก่อนเออถ้าอยู่กับหนูอะเออถอดออกก่อน <laughs> เดี๋ยวมันก็พันคอหรอก เออ
โอ้ เย็นดีเนาะอยู่ตรงนี้เนาะ
อืมตรงนู้นเย็นกว่าอีก
ตรงไหน
ตรงนู้นแหละ
แต่บ้านพี่อะเย็นกว่าเลย
อืมบ้านหนูอะ
ไปเที่ยวบ้านพี่ไหม
ไปเที่ยวบ้านหนูไหม
ไม่บ้านพี่อะเย็น
อันหนูเย็นเย็น
ความ
วันหนูโคตรเย็นเลย
ใช่ไหม
อุ้ยถ้าน้องไม่เย็นแต่ข้างในเย็น
ยี่
<laughs> เอาคิดอะไรวะข้างในบ้านอะเย็นเพราะว่ามันแบบมีร่มเออ
ข้างข้างในไม่ค่อยเย็นนะข้างในเย็น
ข้างในเย็น
อ๋อ
ข้างนอกไม่เย็น
ใช่นี่จะพาพี่ช่วย <laughs> ในห้องเลยเหรอโอ้
ไม่ได้ในห้องว่าในบ้าน
ใช่ไหม
ตรงหน้าบ้านมันก็มีแบบ ที่ให้นั่งเล่นไงเออใช่
ใช่เหรอ
ก็ยืนอะไรกันแหละหน้าบ้านอ่ะมันไม่มีร่มก็เลยร้อน
ใช่ไหม ฮะ
เปิดค่ะเปิดตลอดเลยเปิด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 
เปิด เปิด
อ๋อจะไปซื้อใช่ไหมขอบคุณค่ะ อ๋อ
เส้นเลยวะเนี่ย ฮะ
ก็ไปถามถามเจ้าของร้านแม่ว่าเป็นเจ้าของร้านเนี่ย
ว่าแม่นเจ้าของร้านวะเนี่ย
แม่
ว่าแม่นห้างหุ้นส่วนจำกัดวะ ได้เป็นหุ้นส่วนกันวะเนี่ย
บอ
ฮะ
บอ
บ่ได้เป็นหุ้นส่วนกัน
อืม
โอ้บ่ไปหาอ้ายเลยครับให้แต่อ้ายมาหาเนาะโอ้น่าเกลียดมากเลย
เออ ฉันเลยคิดอุ้ยน้องมิ่งมาหายแล้วครับผมน้องมิ่งมาหาย เบย
อีหลีก็ไปหาอ้ายติล่ะ อ้ายรออยู่พุ่นล่ะอู้ยรอตั้งโดนบ่ไปหาเลย
พ่ออยู่ใส่
ฮะ อยู่สายสอง บ่ไปหาอ้ายเลยคิดฮอดกัน
ใส่คุยกันต้องเสียละ
<laughs>
กินข้าว อ๋อนายว่าจะมาขอกินข้าวด้วยเหรอไปกิน
อยากบ่ยิน ไปขับรถไถดูหน่อยไป
ไม่เป็น
ความ ขับ
ขับอะไรก็ไม่รู้
ขับอะไรขับรถไถนี่แหละ
ก็เขาไม่เป็น
ไม่ขับไม่เป็น นะ ทำไมถึงขับไม่เป็น ก็เห็นขับอยู่
ไม่ก็เขาไม่เป็นอ่ะต้องต้องมีคนสอน
อืมเดี๋ยวพี่สอน
คนแถวคนแถวแถวนี้แหละเสื้อเสื้อสีน้ำเงินน้ำเงินอ่ะ
อี
เอ้ย
ปิดหมวกก่อนเขิน <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปสอนอยู่บ้านเลย
อืม
แว่นใครวะเนี่ย
วันพ่อ
แว่นพ่อเอง
พ่อใส่ตอนเชื่อม
โอ หอเนี่ย คิดฮอดคิดฮอดคิดฮอดแห้งคิดฮอดแบบอยากแห้งเลย ไม่มาหานะบ่คิดฮอดผมบ่มาหาเด้ออีหลี อีหลีบ่อีหลี
ความ
ความอะไร
ความ
อุตส่าห์ดีใจดี
ยื้อนอน
อี
อ
น่าเกลียดดูอะไรของเขาเนี่ย
ี น่าเกลียด
กิน
นี่เขาเรียกว่าซิกแพคใช่ไหม
เออเรียกว่าซิกแพค คือแอบดูซิกแพคผมด้วย
พี่ก็ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่าซิกแพคหรือ one pack นี่
ซิกแพค
แม่นปะ
เออ
zero pack อ๋อไม่ใช่ เอ้ย ปาตุงอยู่ไหนเนี่ยฟ้องอย่างนี้แหละ
อะไรเรียกป้าตุงอะไร
ฮะ
บอกให้เรียกพ่อตุงโอ้
อย่างนี้
<laughs> อะไรมาเรียกป้าตุงเนี่ยโอ้
โอ้ก็ถูกแล้วเดี๋ยวไม่ใช่นี่
ได้กี่เที่ยวแล้วนี่
ได้สอง
ฮะ
สอง
สองเที่ยว
ไปนู่น กับ สวนนู้นอันนี้สวนนี้ยังไม่ได้อันนี้เลยเดี๋ยว
ส่วนไหน
อีกสวนหนึ่งได้สอง
อ๋อมาคุยตั้งแต่วันไหนเนี่ยหลายวันแล้วบอก
สวนนี้เพิ่งขุด
ฮะ
สวนนี้เพิ่งขุด
ตัวนี้เพิ่งพูด ดูครับเธอมีเสน่ห์ที่ปลายผมแตก
ใช่
อาถามจริงๆถามสาระ
นอน
ถามสาระ นอน
เออเราต้องโดนทำโทษนี่
ต้องโดนทำโทษแหละ
นี่อ่ะ
เอาไง
ว่าทำโทษเรื่องอะไรนะ
โทษเรื่องไม่ไปหาพี่นะ
ไม่ไปหา
อืม
โอ้ยโดนทำโทษเลยเจ็บมากเลยทุกคนเอาคืนพี่แซมให้ด้วยนะอะไรเอาเอา
อืม
อี อี มีสไลด์ไหมเอามาล้างออก
ความ มีสไลด์ไหม ไปสายสองไหม
ไปทำไม
อ๋อไปหาพี่เลยเนาะ ดูครับคนบ่คิดฮอดกันเนาะก็ไปหากันแล้วเนาะ แต่ผมคิดฮอดอยู่ผู้เดียวครับผมก็มาหานี่แหละครับโอ้ แต่ผมคิดฮอดอยู่ผู้เดียวเนาะ
อ๋อ
คนเฮาเบิ่งครับคิดเอาเท่านั้นแหละครับบ่ต้องคิดหยังหลายดอก
อ๋อแล้วเรามาเตะเรา
บ่ต้องคิดหยังหลายดอก
เออ
คนมันมักคนมันก็มักแค่คนเดียวนั่นล่ะมักฝ่ายเดียวครับมันก็เป็นจั่งซี้แหละครับต้องมาหาเขาตลอดนะ
อ๋อ
คันให้เขาไปหาก็บ่แม่นดอกเนาะ มื้อใดนั่นแหละครับที่เขาไปหานั่นล่ะ เขาคิดฮอดผมนะ
<laughs> แม่นมาดิ
อีหลี อ่ะแต่เบิ่งเด้อแต่เบิ่งมื้อใดที่เขาไปหา
เอาละเอาละตอนนั้นที่ที่ทักมา
มื้อนั้น
ตอนนั้นโทรมาอยู่ไหน
เออ
จะบอกว่าพี่เซมอะชอบโทรมาอยู่ไหน พี่อยู่นี่เด้อพี่อยู่นี่เด้อ
พี่อยู่ดีเด้อ
เฮ้
เอาก็อยากให้มาหาเนาะก็ต้องบอกว่า อ่อยไง
อื
อ่อย อ่อยไว้อยู่นี่ไงบ่ต้องบ่ต้องให้ถามว่าพี่แซมอยู่ไหนโอ้ต้อง
ม อืม
ปึ๊บเวลาปึ๊บหูว่าอยู่ไหนปุ๊บก็ไปเลยปวดเผื่อเผื่ออยากไปไงก็ต้องแบบ
เอาก็ก็ก็คิดฮอดเนาะเอ้ย
เช็คอินไปก่อน อี เอาไว้เบิ่ง
<laughs> อย่ากัด อุ้ยอุ้ย ไม้ขึ้นเชื้อราเลยเห็นไหมเนี่ย อุ้ยหูเล่น แต่สงสารเนาะอ่ะดู
สงสารทำไม
สงสารโอ้ย
เบิ่งเบิ่งกระจกเอียงเอาผม
ดู ป้าดนี่เบิ้งอ่ะพี่น้อง
เบิ่งเบิ่งกล้องมา
เราไปแย่นี่ทำไมล่ะโอ้
อะไร
ดูสี นี่
คนละสีเลยนะ คนละสีเลยอ่ะวัดกับหน้าน้องมิ่งอ่ะ เอาแขนเอาแขน
อย่ามา ไป
เอาแขนมาวัด
โหเขียนถ้าเขียนไม่เทียบดีกว่า
<laughs> มือกับแขนคนละคนละสีกันเลยครับ ไปหาพี่เด้อสายสอง <laughs> อีหลี คิดฮอดอ้ายก็ไปหาอ้ายอยู่สายสอง
ถ้าไม่คิดถึงล่ะ
บ่คิดฮอดก็บ่ต้องไปหาก็ส่ำนั้นล่ะ
อ๋อก็แสดงว่าไม่ต้องไปหาดิ
แล้วคิดฮอดหรือบ่คิดฮอดล่ะ
บอ
เออก็บ่ต้องไปหาไงก็บ่ต้องไปหาเค
เอ้ย
เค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 
เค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 
แค่นี้ก็รู้แล้วพี่น้อง
นอนนอนออกอีกแล้ว
รอ
อืมเมื่อไหร่จะคลอดคะ
อุ้งอุ๋ง
กี่เดือนกี่เดือนแล้ว
อุ้ง หลายเดือนแล้วยังหาแม่ไม่ได้เลย
อ๋อ เอาต้องหาแม่หรือหาพ่อเนี่ย
ต้องหาแม่ก่อน นี่ไงแม่
ได้ไหม
แม่มิ่ง
พาไปหาหมอทีค่ะ
ฮะ
พาไปหาหมอทีไมเกรนขึ้น
ไมเกรนขึ้นนี่
โอเคค่ะทุกคน
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้
ก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
จะได้ เดี๋ยว พี่แซมจะมาหาอีกนะคะทุกคนก็รอติดตาม อี โอเคค่ะ
เมียงเหรอ
ดีอ่ะทำไม มองไม่เห็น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  โอเคค่ะทุกคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า